สวัสดีครับ วิสิตบุปผาลุน นักวิชาการสาธารณสุขชำนาญการพิเศษ ปัจจุบันดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลเหล่าทอง สำนักงานสาธารณสุข อำเภอโซ่พิสัย จังหวัดบึงกาฬครับ บรรจุเข้ารับราชการเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด ในตำแหน่งนักวิชาการสุขาภิบาลสาม หัวหน้าฝ่ายสุขาภิบาล และป้องกันโรคโรงพยาบาลโซ่พิสัยในตอนนั้นนะครับ อัตราเงินเดือนก็ สองพันเจ็ดร้อยหกสิบห้า บาท ซึ่ง ก็เป็นอัตราวุฒิปริญญาตรี ในตอนนั้นนะครับ ซึ่งภายหลัง ก็มาปรับเปลี่ยนตำแหน่งเป็นนักวิชาการสาธารณสุข ตามกรอบโครงสร้างของกระทรวงสาธารณสุขเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า แล้วก็ ปรับตำแหน่งเป็นนักสาธารณสุขนะครับ ตามกรอบโครงสร้างมาอีกเมื่อปี สองพันห้าร้อย หกสิบเจ็ด และ ปรับเป็นนักวิชาการสาธารณสุขอีก กับกับเดิมนะครับ เมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ช่วงต้นปีที่ผ่านมานี้เองครับ ตั้งแต่บรรจุเข้ารับราชการที่โรงพยาบาลโซ่พิสัย ผมรู้สึกภาคภูมิใจและเป็นเกียรติ แล้วก็มีความสุขกับการทำงานที่นี่นะครับ จน ไม่คิดที่จะย้ายไปทำงานที่อื่นเลย แม้ว่าจะมีโอกาส หลายๆ ครั้งก็ตามหรือหลายๆคน ก็ได้เสนอแนะหรือได้ แสดงความคิดเห็นว่า ควรจะ ไปอยู่ใกล้ๆบ้านได้แล้วนะครับ แต่ว่าผมก็ยังเลือก ที่จะทำงานที่โรงพยาบาลโซ่พิสัยอย่างมีความสุข เพราะว่าโรงพยาบาลโซ่พิสัยได้ให้อะไรหลายๆอย่างแก่ผมนะครับ ให้รถให้บ้าน ให้ครอบครัว ให้ทุกสิ่งทุกอย่าง นะครับ แต่ว่าใน ช่วงท้ายของการรับราชการ เพื่อความก้าวหน้านะครับ ผมก็ต้องได้ย้ายไปที่ โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลเหล่าทอง ซึ่งเพิ่งไปในช่วง สี่ เดือนสุดท้ายนี้เองนะครับ ก็ ต้องขอบพระคุณท่านผู้บริหารนะครับ ที่ได้ได้ให้โอกาส เพื่อความก้าวหน้าของชีวิตราชการของผมครับ ขอขอบพระคุณท่านผู้บริหาร ท่านหัวหน้ากลุ่มงาน หัวหน้างานและ เจ้าหน้าที่ของโรงพยาบาลโซ่พิสัย และสำนักงานสาธารณสุขอำเภอโซ่พิสัยทุกๆท่านนะครับ ที่ได้ทำงานร่วมกันมานะครับ ได้เรียนรู้ได้เติบโต และก็ได้สร้างสรรค์สิ่งดีๆร่วมกันนะครับ ซึ่ง ความทรงจำเหล่านั้นผมก็จะ จดจำไปเท่านาน แสนนานในห้วงลึกของหัวใจของผมต่อไปครับ ฝากถึงน้องๆนะครับ ในการทำงาน ผมที่ผ่านมาผมยึดทางสายกลางนะครับ รู้ประโยชน์ส่วนรวมมากกว่าประโยชน์ส่วนตน องค์กรก็จะมีความสุขนะครับทำให้ชีวิต เจริญรุ่งเรืองมาเรื่อยๆนะครับ หลังจากนี้ไป ก็คงจะไปใช้ชีวิตแบบสามัญชนคนธรรมดาคนหนึ่งนะครับ ก็ทำธุรกิจเล็กๆนะครับ ธุรกิจรถตู้ แล้วก็ ทำสวนเกษตรแบบพอเพียงนะครับ แบบพออยู่พอกิน หรือไม่ก็ เลี้ยงหลาน หรือไม่ก็อยู่กับครอบครัว แบบ อย่างมีความสุขนะครับ เท่านี้ก็เป็นชีวิตที่ อบอุ่นที่สุดแล้วครับ ขอบพระคุณอีกครั้งนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ บรรจงวิโอครับ ตำแหน่ง ช่างไฟฟ้าและอิเล็กทรอนิกส์ อืม ก็อยู่ในครอบครัวของโรงพยาบาลโซ่พิสัยนี่ก็ มาแต่โดนครับสามสิบสามปีแล้ว กว่าครึ่งชีวิต ที่อยู่ที่นี่มากกว่าอยู่ครอบครัว ความผูกพันก็อยู่นี่ก็หลาย การรู้สึกเอื้ออาทร และก็รู้สึกอาวรณ์สถานีครับ เออ ก็ก็ภูมิใจครับ ที่ได้มาอยู่ร่วมกับมันเหมือนพี่เหมือนน้องนะครับอยู่นี่ ก็ดูแลกัน โดยเฉพาะ กับเจ้ากับนายเพิ่นสิดูแลลูกน้องได้อย่างดีครับ ตลอด มีอย่างปรึกษาหารือได้ทุกสิ่งทุกอย่าง ก็อยู่เฮ็ดงานอยู่นี่ สบายครับไม่บ่ลำบากได้ได้หลายๆอย่าง สิ่งที่ได้ให้กับครอบครัวก็ได้จากนี้ไปครับ หลังชีวิตหลังเกษียณ ก็คงสิบ่มีอหย่างมากมายก็อยู่แบบสบายๆ ก็ช่วยเหลือครอบครัว เท่าที่จะช่วยได้ ก็ประมาณล้างถ้วยล้างจานประมาณนี้แหละ <laughs> ก็ สิ่งที่อยากฝากก็บ่มีหยังครับก็ ตลอดเวลาที่อยู่นี่มันมันมีแต่ความเป็นพี่เป็นน้องเนาะ ก็อยากให้ทุกคนรักษาความเป็นพี่เป็นน้องเป็นดูแลซึ่งกันและกัน ทุกเมื่อนี่ก็ดีแล้วครับ อืมก็ทุกคนก็ช่วยเหลือกัน รับฟังซึ่งกันและกัน ก็ถือว่ามีความสามัคคี มากๆครับอยู่นี่ครับ
เออในโอกาสที่พี่วิสิตและพี่บรรจงเกษียณ ก็ถือโอกาสนี้อวยพรให้ท่านทั้งสองนะคะ โชคดีได้พักผ่อน เพราะว่าทำงานมาก็นานแล้วพี่วิสิตกับพี่บรรจงนี่เป็นเพื่อนร่วมงานที่ดีนะคะ ก็จะระลึกถึงเสมอแล้วก็ขอให้ท่านทั้งสองได้พักผ่อนได้ทำงานที่ตัวเองรัก เช่นพี่บรรจงก็อาจจะไปเลี้ยงไก่ พี่วิสิตก็อาจจะไปทำธุรกิจรถตู้ก็ขอให้ประสบความสำเร็จเจริญรุ่งเรืองทั้งสองท่านค่ะ
พูดถึงหัวหน้าวิสิตล่ะคะ สิ่งที่ได้เรียนรู้จากหัวหน้าวิสิตคือเป็นเรื่องสารบัญนะคะ ต้องขอบคุณหัวหน้ามากๆ ตอนแรกที่มาอยู่ใหม่ๆนี่คือไม่รู้ข้อหนึ่งข้อสอง ศูนย์ point หก point สิ่งที่อยากจะฝากถึงหัวหน้านะคะ ก็คืออยากให้หัวหน้าเกษียณอย่างมีสุข แล้วก็มีความสุขกับการไปขับรถ แล้วก็การทำโคกหนองนานะคะ ถ้าทุเรียนโตก็อย่าลืมเอามาฝากน้องๆด้วยนะคะ คงมีแค่นี้ค่ะ
เอาความในใจเนาะครับ โอ้ ตั้งแต่พ่อมา ตั้งมาเฮ็ดงานนำพ่อนี่ก็ผมก็ขอขอบคุณหลายครับ สอนงานทุกสิ่งทุกอย่างก็ได้ จนเป็นงานเป็นเวียก ขอขอบคุณมากๆครับ สำหรับ ลูกชายผู้นี้ บ่มีหยังที่จะขอดอกมีแต่สิขอพ่อ หลังวัยเกษียณนี่ก็ขอพ่อสุขภาพแข็งแรง อยู่ดีมีแฮง สุขภาพดีตลอดไปครับ แล้วก็ บางสิ่งบางอย่างที่ว่าผมเฮ็ดบ่ดีนำก็ขอโทษขออภัยเด้อครับ ร่วมงานกันเนาะ แล้วก็ ฮักพ่อคือเก่าครับฮัก จากใจลูกชายเด้อ แต่จั่งใดก็สิขออีกอยู่ เดี๋ยวสิขอไปกินต้มไก่ยามมื้อแลงอยู่ดอก มื้อใดว่างๆ ขอให้พ่อหลังวัยเกษียณนี่ก็ อยู่ดีสบายเด้อครับเด้อ ฮักพ่อครับ
ค่ะถ้านึกถึงหัวหน้าวิสิตนะคะ ก็คือหัวหน้าคนแรกที่เราได้ประสานติดต่อมาก่อนจะย้ายมาค่ะ มันก็ได้คุยกัน เสร็จแล้วพอมาทำงานด้วยกันก็ ที่รู้สึกดีมากก็คือให้อิสระในการทำงานได้อย่างดีมาก เป็นเป็นรุ่นพี่เป็นหัวหน้าที่เป็นรุ่นพี่ที่ดูแลเรื่องในการทำงานและความปลอดภัยให้สถานที่ ให้ที่ดูแลให้ทีมงานโอเคมากค่ะ
น้าจงเกษียณแล้วคิดถึงนะคะ ขอให้สุขภาพแข็งแรง เจริญรุ่งเรืองค่ะ การค้าการขาย ไปทำสวนก็ให้ได้ยางเยอะๆนะคะ คิดถึงค่ะ
ค่ะก็สำหรับน้าบรรจงนะคะก็ร่วมงานกันมาประมาณยี่สิบปีนี้นะคะก็น้าจงเป็นคนที่น่ารักคือ คือเราขอความร่วมมืออะไรอย่างเนี้ยแกก็ให้ความช่วยเหลือดีนะคะ ก็เป็นเป็นผู้ใหญ่ที่น่ารักคนหนึ่งแล้วก็ส่วนหัวหน้าวิสิตก็ร่วมงานมาก็ยี่สิบปีเหมือนกันค่ะก็เป็นผู้ใหญ่ ของโรงพยาบาลคนหนึ่งนะคะที่น่านับถือก็แกก็เป็นผู้ใหญ่มีอะไรก็ปรึกษาได้ค่ะ ก็ ก็ถ้าก็คิดถึงนะคะเพราะว่าก็อยู่ด้วยกันมานาน ก็ขอให้ทั้งสองท่าน ไปพักผ่อนนะคะก็ อยากให้ดูแลสุขภาพด้วยนะคะ ก็รู้สึก ก็ ไม่รู้จะพูดยังไงตื้นตันค่ะ ก็ขอให้โชคดีนะคะ ทั้งสองท่าน ขอบคุณค่ะ
หัวหน้าวิชิตค่ะ ไปแล้วก็คิดฮอดแม่บ้านแหน่เด้อค่ะเด้อ ไปเลี้ยงงัวเลี้ยงควายไก่ออกแม่แพร่ลูกหลายๆไปรถตู้ไก่คนขี่หลายๆเด้อจ้า คิดฮอดแม่บ้านแหน่เด้อหัวหน้าวิชิตค่ะ
ครับผมนายปัญญาศรีนครนะครับ ผมจะมาพูดเรื่องพี่บรรจงนะครับ ผมภูมิใจในตัวพี่มาก ที่ ผมมาทำงานวันแรก พี่เป็นคนสั่งสอนผมทุกอย่าง ในเรื่องการงานและ ทุกอย่างในชีวิตการดำรงชีวิต ผมผิดพลาดพี่เป็นคนเตือนคนแรก และงานซ่อมต่างๆ พี่ก็สอนผมได้ดี ในงานผม คำพูดที่พี่สอนน่ะเป็นคำพูดที่ดีหมด แม้พี่จะพูดกวนตีนบ้าง แต่ว่าพี่ก็ รักน้องจริงด้วยความจริงใจ เกษียณไปนี่ผมขอให้พี่เนี่ย มีความสุขสุขภาพแข็งแรงอยู่กับลูกกับเมียไปนานๆ ว่างๆก็มาเล่นกับน้องบ้าง ถ้าไม่งั้นผมก็จะไปหาอยู่บ้านนะครับ ขอบคุณครับ